พร้อมยัง
เอายังพร้อมยัง
ทำทำไมนี่อ๋อ
น็อตนับดิ
ไหน
นับดิ
สามสองหนึ่งไป
อืม เสียงคนนับไม่โคตรได้อารมณ์เลย โอ้ตืดตืดตืดมัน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 วินมายัง
มาแล้ว
มาแล้ว
เป้า ไอ้เม้งโอ้โหไม่ตกว่ะ
เข้ากันสิ อ่าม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 าเอายัง
อะไร
ไปเลย
หนึ่ง สองไปแล้ว ไปแล้วเร่งด้วยความเร็วแสง โดนกูแน่ อืม เท่าไหร่แล้ววินสามร้อยแล้ว
สามร้อยแล้วสามร้อยแล้ว
สามร้อยสามร้อยสี่สิบ
ไอ้เหี้ยเชียว
โอ้ สามร้อยสี่สิบ
ไอ้เหี้ยกูชนเกมหมูน้อย เออ กูปิวคนเดียวเลย
กระเด็น
มันแข็งโทษทีพี่น็อต
ไอ้เหี้ยรถเกมหมูน้อยแม่งโคตรแข็งอ่ะ แม่งแข็งจริงจังมากอ่ะ
ไปยัง
เอาแล้วบอกอ่ะพูดเลย
เป็นเดี๋ยว
ไปเลยไป
ไป
ผมนำให้
เลยไปเลย
เลย
ไปเลยใช่ไหมอืมโอเค
ไปไปเลย
อืมอืมเกมโดนแน่
อ่ารถใครแข่งรถกัน
รถใครแข่งก็กัน โคตรทำลายรถเลย เท่าไหร่ละเกม
ผมร้อยหกสิบเอกมันได้แค่นี้แหละ
สามร้อยแล้วเว้ยโอเวอร์ไนน์ทาวซันนี่มันเก้าพัน
สามร้อยยี่สิบแล้วเว้ย
สามร้อยสี่สิบแล้วเกมไปวะ
สามร้อยสี่สิบ ไอ้น้องเออ
เฮ้ย
แต่ว่า
โอ้ยโดนชน
ไม่แตกวะ
ปิวไปแล้ว
ซ้ำอีก เกมระเบิดวะ
ไม่ได้เลยอยู่ดีๆเนี่ย
เฮ้ยไม่ระเบิดอะโคตรแข็งเลยรถรถแข็งมาก
ไปแล้วตำรวจอยู่ไหน
นี่ก็ชนอย่างเดียวเลย
อืมโอ้โหเฮ้ยคอ
ไหนไหนไหนตำรวจ
เฮ้ยเชฟโรเลตแม่งเจ๋งจริงว่ะ
ตำรวจอ่ะ
เออ เฮ้ยทำไมพวกมึงชนกันแรงจังวะบี
สามร้อยสี่สิบแล้วตำรวจอยู่ไหน
เอ็ม กูไม่ชนไม่ติดเลย
ชนโคตรแรง
ตำรวจ
เฮ้ยตั้งด่านใครตั้งด่านตั้งด่านทำไม
ไอ้กูเลย
โอ้ยตำรวจพังไปคันแล้วเออ โอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่รถคันนี้ดิของใครเนี่ย รอด้วยโอ้โหไปกันสักไกลเลย
ไอ้มอไซค์มัน ไอ้คนที่ เป็นอะไรกับเราอะมันจะขับตาม
มันรักเรารักเกมป่ะ
ไม่ขับตามเรามาอีกเหรอ
ขับตามมาอีกอะ
มันมาขับตาม
เฮ้ยวินนี่หวะขอลำไปก่อน
เรา
โอ้ยชนชนด่านด่าน ชนด่านพัง หมายยังวินเท่าไหร่แล้ว
ซานฟรานซิสโกมี car dealer ปะ
สามร้อยสามสิบ
สามร้อยสามสิบแล้วเหรอ จัดมา
สี่สิบแล้ว ห้าสิบ
สามร้อยสามสี่ มาถึงแล้วอัดในตัน
หกสิบ
ตีลังกาเลย แหกวะ แหกวะ
แหก
แหกวะ
เหี้ย
สนุกวะ
ลอยละลิ้วปลิวละลอย
มันสนุกวะ รักเพื่อนช่วยเพื่อน เอ้า ไปหาเพื่อน
เอาถึงแกแคนยอนเลยนี่หว่า
ถึงแล้วไงอ๋อ
เอาหลุดเลย หลุดตำรวจ
รถแตก
เม้งโดนจับ
เอาไอ้เม้งโดน
เอาทำไมเป็นกูล่ะกูไปทำอะไรเนี่ย
ไอ้เม้งโดนแล้วน่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยเอาเอาน็อตติดต่อย
เออรถตำรวจ
<laughs> อะไรวะ
โอ้ วิวดี
สุดยอดไปเลย
เราอยู่บนเราอยู่บนแกรนด์แคนยอนแล้ว
นี่ไงลงมาข้างล่างหน่อยเดี๋ยวตรงสะพาน
อย่าชนนะนั่นไงกูว่า
อ๋อ
มึงลงไปกับมันเลย
โอ้
มาแล้ว
โอ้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  มีลงมาชนกูซ้ำอีก
เอาไม่พังว่ะ ไม่เข้า cutscene ว่ะ
ไม่เข้าอ่ะเอ้ยไม่เข้าก็ขับต่อ เอาเลเซอร์กิจมาวิ่งอย่างนี้เลย
เออ
อือ
ตายคนขับตาย
โอ้ยไปไม่ไปได้ไหมเนี่ย
กู นึกบอกกูนึกว่ากูอยู่ใน Star Wars เนี่ยภาคหนึ่งเลย
โอ้ย วินทำอะไรอยู่วะ
อ่า เย็นแล้ว อ่าดูดูแมพอยู่
อ๋อดูแบบ โอ๊ย
คิดว่า
มึงลงไปทั้งคู่เลย
ออกรถไฟ
ทำไมกูคิดไม่ถึงวะวิน
ซานฟรานซิสโกไม่มี car dealer ว่ะ
ความคิดดี
ใช่เหรอมีเหรอ
ไม่มี
อ๋อไม่มี
วินลบ
กูนึกว่ามีตอนแรก
ไหนรถไฟมาแล้วนั่นไง
ใช่
อืด ไปเลย เอ้าไม่ระเบิด ชนกับรถไฟคนขับไม่ตายวะแรงไม่พอ
แรงไม่พอ
เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรเลย
โอ้เซ็งเลย รถไปกี่เย็นไปไหน
แบบยับไม่ไม่หายเลย
รถไปโคตรยับเลย
ดิคัฟเวอรี่คืออะไรไม่มี